เวลาเราคิดอะไรก็ตาม คิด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 การคิดมันนำพาไปสู่การลงมือทำเราคิดอะไรสักอย่างเรารู้สึกอยากลงมือทำในแบบที่เราคิดนั่นแหละถ้าวันนี้เราคิดว่าเราทำได้เรารู้สึกว่าฮึกเหิมแล้วเราคิดแล้วอุ้ยฉันมีโอกาสรวยได้กับธุรกิจนี้นี่นู่นคุณคิดแบบนี้เสร็จคุณก็อยากจะลงมือทำแต่ถ้าวันนี้คุณคิดว่าโอ๊ย ทำยังไงชีวิตฉันก็ไม่รุ่งเรืองหรอกขายยังไงก็ขายไม่ได้คิดแบบนี้คุณก็ไม่อยากลงมือทำเห็นไหมการที่คิดยังไงก็ตามมันจะส่งผลต่อการลงมือทำของคุณทีนี้พอลงมือทำเรื่อยๆสิ่งที่เกิดขึ้นคือการลงมือทำนั้นมันจะกลายเป็นบุคลิกภาพคุณพอเป็นบุคลิกภาพคุณมันจะกลายเป็นนิสัยของคุณเนี่ยมันเลยกลายเป็นตั้งถ้ามาดูแล้วเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ความคิดของเราแต่วันนี้ครูจะให้วิธีแก้หมดเลยนะตั้งแต่เริ่มต้นว่าถ้าเราอยากจะเปลี่ยนบุคลิกภาพนิสัยอยากจะเป็นคนใหม่เราจะทำแบบไหนทีนี้วิธีการแบบนี้นะคะคือ การที่เราจะต้องเปลี่ยนเป็นคนใหม่คือเราจะต้องเปลี่ยน บุคลิกภาพเราทีนี้เราต้องย้อนกลับไปเอ๊ะแล้วอะไร ความคิดอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังแบบนี้นะเวลาที่เราคิดเรื่อยๆคิดแบบไหนลงมือทำพอคิดแล้วลงมือทำคือคิดจริงๆแล้วมันคือคิดแล้วความรู้สึกแล้วลงมือทำมันเป็นแบบนี้ถ้าเป็นหลักการแล้วเนี่ยพอคิดเสร็จเรารู้สึกถึงลงมือทำพอมันกระบวนการนี้มันคือกระบวนการสร้างนิวรอนใหม่หมายความว่าอะไรสร้างเส้นประสาทใหม่พอเราคิดแบบนี้เรื่อยๆเรารู้สึกแบบนี้เรื่อยๆเราส่งสัญญาณไปสู่สนามควอนตัมแบบนี้เรื่อยๆเนี่ยนะคะเราก็ลงมือทำแบบนั้นพอลงมือทำแบบนั้นมันจะกลายเป็นนิสัยเราเวลาเราคิดเสร็จลงมือทำเราสั่งร่างกายให้ทำสุดท้ายคุณทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆร่างกายของคุณกลายเป็นจิตใจ ทำความเข้าใจคำนี้นะร่างกายของคุณกลายเป็นจิตใจของคุณนะคะหมายถึงว่าตอนแรกลงมือทำตอนแรกเรายังไม่ได้อะไรหรอกนะคะคือ คิดปุ๊บลงมือทำตามความคิดแต่ไปไปมามาเนี่ยไอ้ร่างกายของเรากลายเป็นจิตใจไปเลยนะคะกลายเป็นจิตใต้สำนึกเราไปเลยหมายความว่าเราลงมือทำแบบนั้นบ่อยๆจนกลายเป็นนิสัยพอนิสัยเสร็จมันจะกลายเป็นจิตใต้สำนึกของคุณจากที่แค่ร่างกายคุณปกติธรรมดากลายเป็นจิตเลยคราวนี้ร่างกายกลายเป็นจิตมันคือการที่คุณติดเป็นนิสัยใครงงคำพูดนี้ไหมนะคะคำพูดนี้จริงๆแล้วเป็นคำพูดของดร.โจ ดิสเพนซานะคะ ตอนแรกฟังครั้งแรกคุณก็งงว่าแบบไอ้ร่างกายเป็นจิตใจคืออะไรวะนะคะแต่พอมาทำความเข้าใจอ๋อเข้าใจแล้วจากตอนแรกเราคิดเป็นความรู้สึกความรู้สึกเป็นการกระทำพอทำไปเรื่อยๆไปไปมามาร่างกายของเรากลายเป็นจิตใจเพราะเราไม่ต้องไปบังคับให้เขาทำอีกต่อไปแล้วเพราะนิสัยเนี้ยมันกลายเป็นจิตใจกลายเป็นจิตใต้สำนึกเราไปแล้วพอเรารู้วิธีการแบบนี้แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดวันนี้เราจะต้องแก้ว่าเราอยากจะแก้ภายใน7วันเนี่ยทำยังไงพอเราคิดทำแบบนี้นิสัยเราต่อเนื่องไปเรื่อยๆจนกระทั่งว่า เราอายุถึง35 ปี 35 ปีคราวนี้มันจะเป็นนิสัยถาวรคือจิตวิทยายุทธกล่าวแบบนี้เลยว่าการที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยว่าโอ้มันยากและมันเลยมีคำพูดไงว่าไม้อ่อนดัดง่ายเห็นไหมไม้อ่อนอย่างเงี้ยดัดง่ายแต่ไม้แก่เนี่ยดัดยากเพราะว่ามันคือมันฝังเข้าไปในกระบวนสันดานแล้วแต่ในวิทยาศาสตร์สมองรุ่นใหม่บอกเลยว่าแก้ได้ค่ะดังนั้นเนี่ยถามว่าครูคะ พี่จะแก้ทันไหมพี่อายุ60แล้วนะคะครูบอกว่าใช้วิทยาศาสตร์สมองแก้ทันนะคะเพราะว่าอันนี้บอกเลยว่าไม่ใช่แค่แบบเดาๆสุ่มๆนะนี่งานวิจัยแบบชัดเจนใน10ปีหลังมาเนี้ยชัดเจนเรื่องนี้ว่าเราเองไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่เปลี่ยนแปลงเซลล์สมองได้และไม่ได้นานขนาดนั้นนะคะ7วันเริ่มรู้ตัวแล้วนะคะทีนี้วิธีการแบบนี้เนาะนะคะเราอยากจะเปลี่ยนอะไรก็ตามสิ่งที่สำคัญที่สุดทุกคนค่ะทุกคนจะต้องมีสติก่อนการที่เราจะเปลี่ยนนิสัยและบุคลิกภาพทั้งหมด จะต้องมีสติรู้ตัวเองก่อนว่าในขณะนี้ในวันวันหนึ่งส่วนใหญ่คุณคิดเรื่องอะไรจับเรื่องของความคิดในแต่ละวันส่วนใหญ่เราคิดเรื่องอะไรเพราะความคิดนั้นส่งผลต่อบุคลิกภาพเราอันที่สอง ในแต่ละวันของเราส่วนใหญ่อารมณ์เราเป็นแบบไหนนี่โอเคแหละมนุษย์เราเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติเพราะเราอยู่ในโลกสามมิติมันจะมีเรื่องที่ทำให้เราขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเดี๋ยวอารมณ์เสียเดี๋ยวอารมณ์ดีเดี๋ยวอารมณ์เสียอารมณ์ดีเอาอารมณ์ที่โดยค่าเฉลี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคือเขาเรียกว่าอารมณ์ค่าเฉลี่ยของมาตรฐานของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันอย่างครูเนี่ยค่าเฉลี่ยอารมณ์ครูปกติเป็นคนตลกร่าเริงนะคะดังนั้นเนี่ยในบางวันที่มันมีเรื่องทุกข์เรื่องเครียดมีไหมมีมันมีอารมณ์ดาวแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยเราจะกลับมาสู่เอเวอเรสต์เราเหมือนเดิมก็คือเป็นคนที่แบบเป็นคนอย่างเงี้ยเป็นคนตลกร่าเริงแบบเนี้ยสดใสอยู่ตลอดนี่คือเอเวอเรสต์ถ้าสมมติว่าวันนี้เราจับค่าเฉลี่ยของอารมณ์เราว่าเอ๊ะอารมณ์เราเนี่ยปกติค่าเฉลี่ยเราอารมณ์เราเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนออกไปทางเศร้านะออกไปคนเป็นคนเหงานะหรือออกเป็นคนแบบไหนดีชอบโกรธง่ายๆคุณต้องรู้ตัวเองช่วงนี้นะคะถ้ายังไม่มีรู้ยังสติไม่รู้เริ่มต้นเนี่ยอาจจะถามเพื่อนก่อน แกว่าฉันเป็นคนแบบไหน <laughs> นะคะเราจะได้ reflect ที่แบบบางทีนะถ้าเพื่อนเราตรงมากๆเราก็จะตกใจนิดนึงแต่ดีที่สุดคือเราฝึกที่จะจับตัวเอง เราจับตัวเองว่า วันวันหนึ่งฉันคิดเรื่องอะไรวันวันหนึ่งฉันรู้สึกอะไรพอเสร็จเราจับ2อันแล้ว2อันแล้วอันที่3เราต้องสังเกตตัวเองว่าอันเนี้ยจะยากนิดนึงแต่ว่าก็ทำได้นะคะโดยการที่เราดูบุคลิกภาพเราดูบุคลิกภาพเราว่าบุคลิกภาพเราเอาจริงคือเอางี้ครูตีต่างว่าทุกคนอยากประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แล้วกันเนาะนะคะเพราะว่าเป้าหมายของแต่ละคนไม่เหมือนกันหรอกนะคะว่าอยากได้อะไรเอาเป็นว่าทุกคนอยากจะประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ดังนั้นให้เราคิดแบบนี้เลยว่าบุคลิกภาพของคนที่ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่คนที่ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เขาจะต้องมีคนบอกว่าสง่ามั่นใจเนี่ยคือบุคลิกภาพใช่ไหมบางอันเนี่ยมันจะเป็นคือบุคลิกข้างในเอาบุคลิกข้างนอกที่เรามองเห็นก็คือเขาจะต้องเดินที่มันแบบว่าไม่กลัวใครรู้สึกถึงการที่แบบ คือเอาจริงๆนะคนที่ เขาเรียกอะไรคนที่ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่มักจะเอา ร่างกายของเราเนี่ยนะคะ เขาเปิดสู่จักรวาลมากๆคนที่ทุกข์มากๆจะปิดร่างกายปิดร่างกายหมายความว่าอะไรจะห่อไหล่แล้วก็บางทีหน้าก้มมองเหรียญอยู่ข้างล่างคือเดินไปไหนก็ไม่มั่นใจแต่ถ้าคนที่มีบุคลิกภาพที่ยิ่งใหญ่เขาจะเปิดทุกส่วนของร่างกายเนี่ยเปิดสู่จักรวาลแบบนี้เลยเวลาเดินเนี่ยนะคะก็คืออกผายไหล่ผึ่งแบบนี้เลยนะคะวิธีการคือแบบนี้นะคะนี่คือวิธีแก้ถ้าเราอยากเปลี่ยนใน7วันนี้นะคะ เราจะใช้ทั้งร่างกายจิตใต้สำนึกแล้วก็สมองทั้งหมดเลยทั้งจิตใจเนี่ยในการแก้ต้องผสานไปด้วยกันทั้งหมดนะคะลมแรงมากผมก็เข้าปากอยู่นั่นนะคือ อันที่หนึ่ง ตอนที่สิ่งที่คุณจะต้องรู้เลยในตอนเช้านะคะตื่นมาปุ๊บคุณต้องมีสติก่อนอันที่หนึ่งคุณจดสูตรนี้วันนี้ครูมาให้ฟรีๆแล้วชีวิตจะดีขึ้น จดสูตรนะอันที่หนึ่งตื่นเช้ามาคุณต้องมีสติ 95% เลยอะคุณจะคิดเรื่องเมื่อวาน เรื่องอดีตเรื่องอะไรต่างๆนะคะก็คือว่าไม่สามารถที่จะกำหนดชีวิตที่อยากจะได้ก็คือตื่นมาปุ๊บมันจะมีเรื่องเดิมมาวนอยู่ในหัว ดังนั้นสิ่งที่คุณแบบลืมตามาปุ๊บต้องมีสติควบคุมตัวเองในตอนแรกเลยนะคะว่าเราจะต้องทำยังไงปลูกความคิดใหม่ คุณอยากเป็นคนใหม่ใน7วันเนี่ยคุณอยากจะเป็นคนไหนคนใหม่ใน7วันน่ะคุณปลูกความคิดอะไรไปเลยใน7วันเนี่ยตื่นขึ้นมาคุณอยากเป็นอะไรคุณก็พูดกับตัวเอง พูดกับตัวเองการที่พูดกับตัวเองในทุกๆวันเนี่ยมันคือ self-talk นั่นแหละนะคะแต่ว่าเราพูดตอนที่เราเองเนี่ยมีสติ นะคือหมายถึงว่าทำยังไงที่ตื่นมาเราจะเปลี่ยนวงจรชีวิตแล้วก็พูดกับตัวเองว่าวันนี้เนี่ยฉันจะเป็นคนนี้คนอะไรของคุณอ่ะคุณก็ตั้งเป้าเป็นคนใหม่ไปคุณไปเอาบุคลิกภาพของใครมาก็ได้ <laughs> ที่เป็นไอดอลของคุณอ่ะบุคลิกภาพที่ประสบความสำเร็จนั่นนี่นู่นอ่ะแล้วคือในวันนั้นให้คุณเองอ่ะสร้างบทบาทสมมุติเป็นคนนั้นครูขอให้ทำแบบนี้7วัน แล้วจะบอกว่าชีวิตเราจะเริ่มแปลกไปคุณไม่ต้องคิดมากว่ามันจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงสิ่งที่เกิดขึ้นคือเอาให้คุณจอยและสนุกในระหว่างวันก่อน ทำแบบนี้7วันลองดูนะ